บานและในใจฉัน คงหอมชั่วนิรันดร์มีลวงเลยผ่านจากใจเราพอเสียงปรบมือ จงมอบความรักด้วยใจภักดีเอ้ามอบชีวิตให้เธอคุ้มครองความหวังดีมาคอยปกป้องจากเธอและฝัน เก่งมากเลยที่ยังตกทัน งงไหมแม่งงไหม ไม่งงนะพองงไหม ไม่งงหรืออย่ามายุ่งกับกู เดี๋ยวทันไม่ทันเรื่องกู เอาละกฎกติกามารยาทต่อจากนี้ไปไม่เชื่ออย่าลบหลู่เดี๋ยวคุณครูจะขออนุญาต ทดสอบดูว่าที่สอนไปเมื่อวานเนี่ยเข้าใจหรือไม่ เดี๋ยวยัง เนี่ยถ้าเมื่อวานอยู่ให้ครบนะจะแลดูดีเลยเนี่ย จะแลดูแบบห้องคึกคักเลยแล้วยกหายกันไปทั้งฝูงเลยนะ โอ้ย แม่แล้วมีการเดินผ่านเราไม่สบตาแล้วเดินแบบ กลัวเราจะทักไปได้ นะเดี๋ยวครูจะขออนุญาตอะไรคะแม่ งานไหนแม่ สรุปแล้วแม่เห็น จ้า เอาพูดกันให้ตรงๆไป จะได้เข้าใจกันตรงกันเดี๋ยวกฎกติกาแม่ต่อไปนะคะเดี๋ยวครูจะขออนุญาตอย่างนี้ เดี๋ยวครูจะให้ท่านชเยศคุมฝั่งนี้แม่เก๋คุมฝั่งนี้ นะ กฎกติกามารยาทมีอยู่ว่า เดี๋ยวฝั่งนี้ ครูจะให้ท่านชเยศแจกลูกบอลนะคะส่งไป เลยนะฝั่งนี้แม่แจกส่งไปเลยค่ะแต่ต้องส่งเฉพาะซีกเราฝั่งนี้ก็ส่งซีกนี้ส่งต่อไปเรื่อยๆห้ามโยน ห้ามเอาไปซ่อน ห้ามเอาใส่กระเป๋าส่งไปเรื่อยๆจนกว่าเพลงขึ้นว่าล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 าใครมีบอลอยู่ในมือถ้าลาลาปุ๊บบอลอยู่ในมือเราก็ลายืนขึ้นแล้วก็ลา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  พอบอลลาลาปุ๊บให้เรารีบนั่งแล้วเราก็ส่งให้เพื่อน ข้อคิดไม่มีคำว่าเพื่อนในหมู่การเล่นเกม เพราะฉะนั้นห้ามใส่ร้ายเพื่อนเป็นอันขาด มีบางรุ่นเราไปอบรมส่งลูกบอลอย่างนี้เลยพอถึงปุ๊บไปไหน น้อยไหนบอกกลับ2 ทุ่ม เดี๋ยวนายกท่านกลับเที่ยงอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเราจะเจาะยาง เคยมีบางรุ่นพอลาลาปุ๊บบอลอยู่ในมือมันออกไป ใส่ร้ายเพื่อนข้างๆให้เพื่อนเลยไม่ได้ต้องพอลาลาปุ๊บบอลอยู่ในมือปุ๊บยืนขึ้นแล้วชูบอลลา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 พอบอลลาลาปุ๊บรีบนั่งแล้วส่งต่อที่ครูพูดเนี่ยเข้าใจไหม เดี๋ยวก็รู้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 เข้าใจไหมเดี๋ยวก็รู้ ค่ะส่งให้หมดเลยเอาข้างล่างข้างหลังขึ้นมาลูกหนึ่งข้างหน้าขึ้นมาลูกหนึ่งและเดี๋ยวจะให้ฝั่งนี้ให้คุณชเยศคุมนะคะฝั่งนี้ให้แม่เก๋คุมถ้าใครบอลอยู่ในมือแล้วไม่ลุกขึ้นมาหลั่นลากลับไปขอให้แฟนมีกิ๊ก ไอ้ที่ซ่อนตังไว้ก็ขอให้แฟนหาเจอ โอเคนะคะพร้อมไหมเพลงขึ้นปุ๊บส่งลูกบอลนะห้ามเอาลูกบอลครูใส่กระเป๋า ห้ามเอาลูกบอลครูไปนั่งทับ นะโอเคไหมคะเตรียมตัว ดอกทานตะวันดูงามรู้ส่งเลยค่ะงามจะชูบานแข่งกับแสงตะวันอาจจะร้อนลมจะแรงเพียงไหน ยังผู้ใดไม่เหี่ยวและเท่ากัน เอ้าเรานั้นเป็นคนไทยจงมาร่วมใจร้องเพลงกันดีกว่า เรานั้นเป็นคนไทยจงมาร่วมใจร้องเพลงกันดีกว่าอะลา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  เดี๋ยว